การเปิดบัญชี XM เพิ่มนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีเทรดกับ XM อยู่แล้ว และต้องการจะเปิดบัญชีเพิ่ม หรือต้องการจะเปิดเพิ่มใหม่ผ่านลิงก์ผู้แนะนำนะครับ เราก็เอาลิงก์ของผู้แนะนำมาแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ อย่าเพิ่งไปกดเปิดบัญชีเพิ่มนะครับอ่าเรากรอกข้อมูลตรงนี้ก่อนกรอกซ้ำอีกทีนึงเหมือนตอนที่เราเปิดบัญชีครั้งแรกนั่นแหละครับ แล้วก็กดไปยังขั้นตอนที่สองนะครับ อ่าทีนี้บางคนนะครับล็อกอินบัญชีเทรดเดิมอยู่ใน XM นะครับ อันเนี้ยถ้าเปิดแล้วลิงก์มันจะไม่ผ่านนะครับอ่าเลขบัญชีมันจะไม่ผ่านลิงก์ให้เราลงชื่อออกก่อนนะครับ ถ้ามันพาเรากลับเข้ามาในหน้าล็อกอินตรงเนี้ยนะครับ ให้เรากดลงชื่อออก log out ก่อนนะครับ log out แล้วก็เอาลิงก์ของผู้แนะนำเนี่ยมาใส่อีกทีนึงนะครับ ใส่ลิงก์ของผู้แนะนำอีกทีนึง แล้วก็กรอกตรงนี้ใหม่อีกทีนึงนะครับ โอเค ถ้ามันถูกต้องนะครับ เราก็จะมาที่หน้านี้ ท่านต้องการเปิดบัญชีเพิ่มหรือไม่นะครับ แล้วเราถึงจะมาล็อกอินด้วยเลขบัญชีเทรดเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมีมันก็จะนำเรามาที่หน้าเปิดบัญชีจริงเลย อันนี้คือการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับ อ่า ประเภทของบัญชีเลือกสกุลเงิน แล้วก็กดที่เปิดบัญชี เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทาง XM เขาก็จะส่งเลขบัญชีใหม่ที่เราเปิดไปทางอีเมล เราก็ไปเช็คเมล แล้วก็เอาเลขบัญชีใหม่ที่เปิดกับเซิร์ฟเวอร์เอาไปล็อกอินเทรดหรือว่าเอาเลขบัญชีเนี่ยส่งไปให้ผู้แนะนำตรวจสอบได้เลยนะครับ ว่าขึ้นผ่านลิงก์ผู้แนะนำหรือยังนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการเปิดบัญชีเพิ่มนะครับสำหรับคนที่มีบัญชี XM อยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับ